โอเค ก็มีคนถามนะครับว่าไอชาเย็นเนี่ยฟาร์มยังไงนะครับ คือผมฟาร์มมาประมาณ1,200,000 นิดนิดๆนะครับก็ใช้วิธีการฟาร์มในโหมดนี้ ในโหมดของมันเองนั่นแหละนะคุณผู้ชมด้วยการ AFK ก็ AFK ทิ้งไปเลย เราไม่ต้องฟาร์มเองนะครับ แต่ว่าวิธีที่ผมใช้เนี่ยมันอาจจะใช้ได้เฉพาะบนคอมนะ บนมือถืออันนี้ไม่ชัวร์ว่าใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ลอง adapt ดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่ครับฟาร์มในอีเวนต์อันนี้นะ Summer Event นะครับเพราะว่าที่ผมต้องฟาร์มโหมดเนี่ยเพราะว่าผมกลับมาเล่นแล้วก็ตัวละครเอสคานอเนี่ยมันน่าจะใกล้จะไปแล้ว ฉะนั้นรีบหน่อยก็ดีนะ ตัวแม่งอย่างเก่งนะครับ เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน EEEE Store จำหน่ายไอดีไก่ปลา ไก่เพชร ไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVP นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ก็วิธีการฟาร์มเนี่ย ผมจะใช้เป็นตัวโปรแกรม Mumu Player นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะ คุณผู้ชม เอาแบบละเอียดยิบเลย ก็อย่างแรกนะครับ ให้เราเนี่ยเข้า Google มานะครับ Mumu Player นะครับ พิมพ์ไปใน Google เลย Mumu Player แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมแล้วก็มาที่ลิงก์อันแรกนะครับ ที่เขียนว่า mumuplayer.com กดไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดที่ Download for Windows นะครับ ใครใช้ระบบปฏิบัติการอื่นก็ดูได้ตามนี้ กดดาวน์โหลดไปได้นะครับ ก็ติดตั้งให้มันเรียบร้อยนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะฮะจะเห็นว่าผมเนี่ยใช้โปรแกรมนี้เป็นกิจวัตรลักษณะอยู่แล้วเอ้ยลักษณะกิจวัตรช่างมาเถอะนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ หน้าต่างแรกที่มันจะเป็นเนี่ยคือจะเป็นแบบเนี้ยเป็นหน้าจอมอนิเตอร์นะครับว่าเราเนี่ยฟาร์มอะไรอยู่ตอนนี้ผมฟาร์มแบบอนิเมะ Last Stand อยู่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยผมเปิดฟาร์มมาอยู่กดมาตรงนี้นะครับ มันจะได้ปรับมาเป็นมุมมองแบบนี้ ซึ่งผมเนี่ยคิดว่าผมถนัดกว่า แล้วก็ให้เราเนี่ยกดตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้แล้วก็สร้างมาหนึ่งอันนะครับ เป็นแบบ landscape เนี่ยครับ แล้วก็ number of device เนี่ยเป็น1นะครับ แล้วก็กด create ไปได้เลย สร้างมาประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวขอปิดตัวเกมแป๊บนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้า ID นี้ถูกไหม มันจะได้มาเป็น Android device นะครับ ตามชื่อที่เราเคยสร้างนะ แล้วกดเปิดมาได้เลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นหน้าต่างอันใหญ่ๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ให้เราเนี่ยเข้าตรงเนี้ย Play Store นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ Google Play เรียบร้อย แล้วก็ทำการโหลด Roblox มานะครับ ตามนั้น สมมุติว่าผมเนี่ยโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าวันที่ผมเนี่ยใช้แล้วกันนะคุณผู้ชม ก็จะมีการตั้งค่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะ มันจะได้แบบเหมือนกับของผมเลย เห็นไหมผมก็จะโหลดมาแค่ Roblox เลย แล้วก็มาดูที่ตั้งค่านะครับ ว่าตั้งค่าของคุณเนี่ยเหมือนกับของผมหรือเปล่า กดตรงนี้นะจุด3จุดนะครับ แล้วก็มาที่ device setting นะครับ แล้วก็ดูที่ graphic renderer นะครับ ผมปรับเป็น DirectX นะครับ Performance Setting นะครับ Medium นะครับ อย่างอื่นก็ตามนี้ครับ ส่วนขนาดจอนะครับ 960คูณ540 DPI 160 นะครับ Max FPS เนี่ยผมปรับไปที่ 60 ถ้าใครอยากให้ลื่นปรื๊ดกว่านี้ก็เลื่อนไปได้เลยครับ แต่ผมคิดว่า 60 ก็น่าจะโอเคแล้ว หรือจริงๆแล้วถ้าคอมกากลดให้เหลือสัก 30 หรือว่า 20 ก็น่าจะได้ แล้วก็ผมเนี่ยเปิดเป็น FPS counter มันจะมีบอก FPS ด้านบนมุมขวานะครับ ที่เหลือก็ตามนี้นะครับ ให้เราเนี่ยเปิด Roblox มาได้เลยนะครับคุณผู้ชม login ID เข้า ID ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมใช้ฟาร์มเป็นปกติอยู่แล้ว ผมก็จะเข้า ID ไว้อยู่แล้วนะครับ หวังว่าจะไม่มีใครไม่รู้จักวิธีการเข้า ID Roblox นะขออนุญาตขยายจอครับแล้วก็เข้า Anime Vanguards ได้เลยนะครับ คือวิธีเนี้ยสามารถใช้ได้กับทุก map ถ้าคุณผู้ชมอยาก AFK นะ สามารถ adapt ไปใช้ได้ แนะนำว่าเข้าเซิร์ฟ V นะถึงเข้าเซิร์ฟรวมก็ได้ครับ แต่ว่าเซิร์ฟ V มันลื่นกว่า มันก็จะไม่ได้ลื่นเท่ากับบนคอมนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็น emulator เนาะ เดินมาตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เดินไปที่ s c a n o ตัวละครเนี่ยมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวอะไรก็ได้ นี่แล้วก็มาตรงนี้ create นะครับ สร้างห้องได้เลยนะ แล้วก็ start ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนวิธีการที่ผมเนี่ยใช้ในการตั้งเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะสอน กดไปที่ operation recorder นะครับ ตรงนี้กดที่ create นะครับ เมื่อเข้ามายังในหน้าต่างแบบนี้แล้ว กด create ไปนะคุณผู้ชม มันก็เริ่มนับเวลา เราก็ทำตามนี้เลย เล่นเหมือนปกติ กด start yes กดรัวๆนิดนึงนะ ปึ๊บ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  แล้วก็เลือกตัวละครครับ ตัวนี้ใช่ไหมปึ๊บ มาตรงนี้ วาง ปึ๊บ ปึ๊บ cancel แล้วก็พยายามวางที่เดิมนะ <laughs> คุณผู้ชม พยายามวางที่เดิมนะ แล้วก็วาง วาง cancel คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะวางแค่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วเมื่อวางได้ก็วาง วาง cancel มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็วางไปอีก วาง วาง cancel วางไปอีก วางทับที่เดิมนั่นแหละ วาง วาง cancel เมื่อเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้ให้กดที่ตัวละครนะ เพื่ออัปเกรด กดไปปึ๊บ อัปเกรด 1 2 3 แล้วก็กดไป ปึ๊บ 1 2 3ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม แล้วถ้าถามว่ามีการได้เลือกทำไงก็กดไปเลยครับ กดไปเลย กดทับตอนอัปเกรดไปเลย กดทับไปเลยนะครับ มันก็จะเลือกการ์ดเองอยู่แล้ว ก็คือเหมือนเราเล่นเองนั่นแหละ เราก็พยายามกดให้มันบ่อยๆนิดนึงนะ wave ที่ 10 แล้วนะครับ เมื่อ wave ที่ 10 เนี่ยก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เป็น 5 นาที 30 วินะครับ เห็นเวลาทางด้านบนไหมสมมติว่าได้แล้วโอเคแล้วนะครับ แล้วก็กดกาบาตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ช้าๆนะอันนี้ กดตรงนี้ฟันเฟืองนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ช้าๆเลยนะแล้วมาที่ โหวต restart match นะครับปึ๊บ แล้วก็ yes นะครับบึ๊บนะครับ แล้วตรงนี้ก็กดย้ำๆหลายรอบปึ๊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 บแค่นี้นะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นเนี่ยครับให้เรากดหยุดไปได้เลยนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ผมตั้งชื่อว่า Roblox 1นี่แหละหลังจากนั้นนะครับเราก็จะสร้างอีกไฟล์หนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ที่สมมุติว่าเราแพ้นะครับอันนี้ผมก็จะปล่อยไปเลยมอนชนบ้านตัวที่2นะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับคุณผู้ชม แล้วก็บวกมาได้เลยนะครับ อันนี้บวกมาได้เลย create นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ retry นะครับ พยายามกดด้านซ้ายนิดนึงนะ ด้านซ้ายปึ๊บปึ๊บ กดหลายๆรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดหยุดไปเลย เมื่อเราได้มาเป็น 2 ไฟล์แบบนี้แล้ว Roblox 1 Roblox 2 ให้เรากดตรงนี้บวกนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ merge นะครับ เราจะเลือกเป็น Roblox 1 ก่อนนะครับ แล้วก็ Roblox 2 เลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็กด merge แล้วก็ตั้งชื่อครับ Roblox 3 ก็ได้นะ Roblox 3 ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ ตรงตั้งนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ตั้งเป็น Infinitely until stopped นะครับ ตั้งแบบนี้แล้วก็กด save หลังจากนั้นมาโครนี้คือสมบูรณ์แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ มันก็จะทำงานแบบปกติเลยที่เราตั้งไว้นะคุณผู้ชมเห็นไหมก็ตามนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูมาโครที่ผมใช้แล้วกันนะครับ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าขอออกห้องรีใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าจุดตั้งเมื่อกี้มันเพี้ยนไปแล้วนะครับออกห้องก่อน เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าวิธีการทำงานเนี่ยเป็นยังไง อันนี้คือตัวมาโครที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น AV Full ESS นะฮะ ก็คือผมเอา2ไฟล์เนี่ยมารวมกันนะครับ เมื่อแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะกดใช้เลย นี่แค่นี้ แล้วก็รอนะครับ เห็นไหมเงินเด้งปุ๊บ มันก็จะวางตัวนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็จะวางตัวซ้ำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการกด cancel เนี่ย ผมจะใช้เป็นปุ่มตัว Q บนคีย์บอร์ดนะ แต่ว่าแบบไหนก็ได้นะครับ ให้มัน cancel ก็พอแล้ว แค่นี้แหละคุณผู้ชมเหมือนกับที่สอนไปเลยนะ มันก็จะได้รอบละ 3,000ไหมคำนวณให้ดูแล้วกัน รอบละ 3,000 วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงนะครับ 60 นาทีก็จะเป็น 1,440 นะครับ รอบนึงเนี่ยมันประมาณ 6 นาทีนะครับ แล้วก็เอาไปหาร 6 นะครับ คูณกับ 3,000 นะครับ นี่จริงๆมันจะได้ประมาณ 720,000 เลยนะ ต่อ 1 วันนะครับ วันหนึ่งมันจะได้ประมาณ 720,000 แต่ว่าสมมุติว่ามัน error มอนหลุดนะครับ ก็ตีว่าวันหนึ่งได้ประมาณ 650,000แล้วกันนะคุณผู้ชมเอสคานอเนี่ยการันตีอยู่ที่ 3 ล้านนะครับ 3 ล้านหาร 650,000นะครับ ประมาณกี่วันถึงจะได้ประมาณ 5 วันละกันประมาณนั้นนะครับ รวมได้ของอื่นในอีเวนต์ด้วย ก็น่าจะได้ครบเลยประมาณ 5 วันนะครับ ทุกอย่างในอีเวนต์ อันนี้ก็ถึงเวลารีแล้วครับ ก็จะกดที่ฟันเฟืองเหมือนกันเลยนะ เราก็กดที่ Vote Restart Match เหมือนกันเลยนะครับ เราก็จะกดที่ Yes เหมือนกัน นี่ แล้วก็กด Cancel เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วง ต้องกดอยู่แล้ว ไม่กดวางตัวไม่ได้อีกนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเมาส์เนี่ยลงมาด้านล่างนะครับ เพราะว่าจะกดในส่วนของปุ่ม Restart ต่อนะครับ ตามที่ตั้งไว้ ก็จะเริ่มใหม่นะครับ เป็นลูปที่ 2 สังเกตจากตรงนี้นะครับ execute 2 time นะครับ ก็คือรอบที่ 2 แล้ว มันก็จะวนลูปแค่เนี้ยง่ายไหม ประมาณ 4-5 วันเอสคานอเนี่ยจะมาอยู่ในมือคุณแน่นอนครับ ซึ่งไม่รู้ว่าอีเวนต์มันจะจบตอนไหน ผมก็กำลังรีบฟาร์มอยู่นะตอนนี้นะ โอเค ตามนั้นนะครับ วิธีการฟาร์ม